สวัสดีครับ พีเพนะครับ พีเพจะมาแกะกล่องกับเจ้าตัว Infinix Smart สิบ มือถือรุ่นใหม่จาก Infinix ที่สเปคให้มาจัดเต็มมากกับราคาที่โคตรคุ้มจริง ตัวนี้พี่ทำการสั่งซื้อมากับราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท จากราคาเต็มคือ สองพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทตัวนี้ให้มา ซี พี ยู คือแรงจริงครับ Unisoc ที เจ็ดสองห้าศูนย์ Octa Core พร้อมด้วยหน้าจอให้มา หกจุดหกเจ็ด นิ้ว หน้าจอ เอช ดี Plus Refresh ให้มาสูงสุดคือ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ พร้อมการสู้แสงคือ เจ็ดร้อย นิน ถือว่าจัดเต็มมากของหน้าจอ พร้อมกับตัวลำโพงคู่ Ultra Volume ปรับเสียงสูงสุดคือ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ถือว่าจัดเต็มมาก แล้วก็มีคลื่น สี่จุดห้า จี Network ด้วย ถือว่าคลื่นตัวนี้อัปเกรดมาจากคลื่น สี่จี ถือว่าให้มาจัดเต็มจริง สามารถกันฝุ่นกันน้ำที่ ไอ พี หกสี่ แล้วก็สามารถใช้งานไหลลื่นถึง สี่สิบแปด เดือน แล้วก็มีตัวนี้ One Tap Infinix เอ ไอ ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้ให้มาจัดเต็มจริง พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่ทำการสั่งซื้อมากับราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้ หรือที่ตะกร้าสินค้าผม บางครั้งเนาะราคาอาจจะขึ้นนะครับ หรือว่าบางครั้งผมราคาอาจจะลงว่าให้กดเช็คราคา และก็โปรโมชั่นล่าสุดตามนี้พี่แนบให้ใต้คลิปนี้ หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ บางครั้งเราค้นหาเองอาจเจอของปลอมนะว่าให้กดซื้อตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้เป็นของแท้ศูนย์ Thai ครับ เพราะว่าพี่ก็สั่งซื้อมาเป็นมีตาคุดเรียบร้อยผมตัวนี้ มาดูว่าภายนอกกล่องของเจ้าตัว Infinix Smart สิบ ซึ่งเป็นรุ่นต่อยอดมาจากตัว Infinix Smart เก้า นะครับ อันนี้คือดีไซน์ภายนอกกล่องนะครับ ก็เขียนว่าสเปคต่างๆเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้เป็นการแกะกล่องครั้งแรก แล้วก็การสัมผัสครั้งแรกของ P กับเจ้าตัว Infinix Smart สิบ สีตัวผมไทเทเนียมนะผม Silver นะครับ ก็เป็นสีบวกสีเงินนะครับผมตัวนี้มาดูว่าตัวเครื่องจะเป็นอย่างไรนะครับ อยากแกะกล่องของผมตัวนี้นะครับ นี่มาดูว่าตัวเครื่อง มาดูว่าตัว Infinix Smart สิบ จะเป็นอย่างไรนะครับ นี่บอกเลยว่าสเปคให้มาจัดเต็มมาก กล้องหน้าผมตัวนี้ให้มาเป็นกล้องหน้า แปด ล้าน กล้องหลัง แปด ล้าน มี auto focus ด้วย ให้เรามาจัดเต็มจริง ไอ้รุ่นนี้คือรุ่น base หมดเลยนะ แรม สาม กิก บวกเพิ่ม สาม กิก กับความจุ หกสิบสี่ ส่วนตัวถือว่าเพียงพอมากผมตัวนี้ พร้อมกับแบตให้มาตรงนี้ แบต ห้าพัน แอมป์ พร้อมด้วย support ในการ fast charge สูงถึง สิบห้า วัตต์ ถือว่าจัดเต็มจริงกับตัว Android สิบห้า นะครับ พี่จะขอแกะกล่องเลยนะครับผมตัวนี้นะ นี่ครับผม อันนี้ผมการห่อ นี่ อันนี้คือตัว body ของตัวเครื่องครับ นี่ หน้าจอก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ Smooth Display สู้แสง เจ็ดร้อย นินนะครับ นี่ สเปคต่างๆก็จะบอกว่าตัวนี้เป็นอย่างไรนะผม ซึ่งบอกเลยว่าให้มาจัดเต็มมากสเปค นี่ เฮ้ยราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทให้มาดีมาก แถมตัวหัวชาร์จให้เรามาผมเรียบร้อย เป็นหัวชาร์จที่ support speed ก็ถือว่าจัดเต็มนะครับ นี่เป็นหัวชาร์จแล้วก็เข็มจิ้มซิมนะครับ แล้วก็มีสายชาร์จผม Type A to C ให้เราเรียบร้อย ถือว่า Infinix ให้มาจัดเต็มจริงครับ แล้วก็ผมในกล่องก็จะมีตัวเคสครับ ซึ่งอันนี้ดีมาก มีเคสให้เราเรียบร้อยเลย ถือว่าใส่ใจในการออกแบบมาก เป็นเคสใสผมตัวนี้โชว์ body เครื่องและงานประกอบของตัวเคสก็ถือว่า Infinix Smart สิบ ทำออกมา perfect มากเลยครับ โหโคตรคุ้มนะ กับงบ rate สองพัน ตัวนี้ถือว่าจัดเต็มจริงครับ มาดูว่าตัวเครื่องในการสัมผัสครั้งแรกของพีจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ นี่ให้ดูเลยว่าตัวเครื่องเป็นอย่างไรผม ซึ่งพีจะขอทำการแกะดูตัวเครื่องพร้อมๆกันเลยนะครับ นี่มาดูว่าความสวยงามเป็นอย่างไรนะครับ ให้ดูเลย นี่โห body ผิวสัมผัสของ feeling บอกเลยว่าโคตรดีครับ ถือว่าเก็บ detail งานประกอบมีความแน่นหนาดีมาก ขอชื่นชม Infinix Smart สิบ ตัวนี้เลยครับผมนี่ครับ พี่ก็จะขอลอกผมสติ๊กอันนี้ออกนะครับ สามารถนำไปแปะที่กล่องไว้นะครับ ผมได้นะครับ ตัวนี้ บอกเลยว่าดีไซน์มีความพรีเมียมมาก ดีไซน์อย่างสวยครับ มีความสวยงามในการออกแบบพอสมควร ถือว่า Infinix Smart สิบ ทำมาได้อย่าง perfect มากผมตัวนี้ โห ดีไซน์อย่างสวยอ่ะ มีความพรีเมียมจริงครับ พร้อมด้วยหนักตัวเครื่องถือว่าเบานะ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด กรัม กับตัวนี้ความหนา แปดจุดสอง มิลลิเมตร ถือว่าทำออกมาสมบูรณ์แบบมาก พี่ชอบโมดูลกล้องผมตัวนี้มีความสวยงาม งานประกอบ Infinix ก็ถือว่าทำงานประกอบมีความแน่นหนาจริงครับ นี่ ถือว่าสวยงามมากตัว body อันนี้พอร์ต Type C รองรับในการ fast charge สิบห้า วัตต์ผมให้เรา แล้วก็มีรูหูฟัง สามจุดห้า ลำโพง หนึ่ง ตัว ลำโพง สอง ตัวก็ถือว่าจัดเต็มจริงครับผมตัวนี้นะครับ มาดูว่าช่องใส่ซิมเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมตัวนี้นะครับ นี่พี่อยากดูจริงๆครับผม เพราะว่าเป็นปัจจัยสำคัญด้วยผมตัวนี้ สามารถใส่ สอง ซิมรองรับคลื่นสูงสุดคือ สี่จุดห้า จี พร้อมด้วยตัว Micro เอส ดี Card ผมสามารถ support ด้วย ถือว่าให้มาจัดเต็มจริงโห ถือว่าสุดมาก Smart สิบ ทำออกมาได้อย่าง perfect จริงครับ โห สุดยอดผมตัวนี้ มาดูว่าในการใส่เคสเป็นอย่างไรบ้าง อันนี้เป็นเคสที่แถมมากับตัวเครื่องนะครับ ดู คือใส่เคสมีความสวยงามในการโชว์ body เครื่องได้อย่างลงตัวจริงครับ ดู โคตรสวยอ่ะ โห อย่างสวยครับ คือพี่ชอบในงานประกอบของตัวนี้มาก ด้านข้างสามารถสแกนด้วยมือแล้วก็มีปุ่ม power ผมตัวนี้ได้ มีปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงให้เราเรียบร้อย แล้วก็ติดฟิล์มหน้าจอมาจากโรงงาน โห ถือว่าจัดเต็มมากสำหรับงบ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ผมจะบอกเลยว่าจัดเต็มจริงครับ นี่ สำหรับผมการเปิดเครื่องก็กดปุ่ม power ในการค้างผมทำการเปิดเครื่องผม ตัวเครื่องก็จะสั่นมาขึ้นบอกว่า Infinix ครับผมตัวนี้นะผมเป็น Android สิบห้า Gold Edition นะครับ บอกเลยว่าจัดเต็มมาก พี่ชอบมากกับดีไซน์อย่างสวยนะครับ บอกเลยว่าหน้าจอสู้แสงดีมาก แถมด้วย ยู ไอ ตัวนี้ใช้งานเหมือนกับรุ่นพี่ บอกเลยว่าจัดเต็มมากครับ นี่อันนี้เป็น ROM global นะ หรือว่าเครื่องศูนย์ Thai แล้วก็สามารถในการ support แอปพลิเคชันธนาคารศูนย์ Thai ทุกแอปนะครับ นี่เฮ้ยในการให้ในการกด touch กดง่ายจริง ขอชื่นชมตัว Infinix เนี่ยที่ทำออกมาได้อย่างสุดยอดจริงครับ แล้วก็ support Wi-Fi สี่ และ Wi-Fi ห้า ผมตัวนี้นะครับ ถือว่าจัดเต็มจริงครับนี่ บอกเลยว่าหน้าจออย่างสวยงาม เพราะว่ากล้องหน้า แปด ล้านแบบเจาะรูด้วย ให้เรามาสำหรับพีก็ถือว่าจัดเต็มจริงกับผมตัวนี้นะครับ โห ขอบจอมีความบางจริง รู้สึกว่าในการ connect ง่ายดายมากเลยครับ สามารถทำการปลดล็อกโดยการสแกนนิ้วมือ หรือว่าการปลดล็อกด้วยใบหน้า ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้ให้เรามาดีจริงครับ สามารถใช้รูปแบบหรือว่ารหัสตัวเลข ซึ่งพีทำการใช้รหัสตัวเลขให้ดูว่าเป็นอย่างไรบ้างนะผมตัวนี้นะครับ นี่บอกเลยว่าสุดมากครับนะครับผมเราก็ทำการผมสแกนในการกดนะผมตัวนี้บริเวณด้านข้างของตัวเครื่องนะครับแล้วก็กดผมย้ำๆไปนะผมจนกว่าจะเสร็จสิ้นนะครับ ถือว่าอันนี้โอเคมากผมซึ่งพีชอบตำแหน่งในการจับของตัวเครื่องมาก รู้สึกว่าปุ่มมันพอดีมือมากผมตัวนี้นะครับ นี่เราก็ผมทำการสแกนไปเรื่อยผมตัวนี้ นี่ครับผมเหมือนเราจับนะผมตัวนี้นะครับ คือเรียบร้อยผมในการสแกนก็ถือว่าง่ายได้นะครับ บันทึกครับนี่ครับผม แล้วก็สามารถทำการสแกนใบหน้าซึ่งพีก็ใช้ผมภายหลังได้ ผมถัดไปนี่ตัวเครื่องก็ทำการผม setting ของตัวเครื่องในการตั้งค่าผมแอปพลิเคชันนะผมถือว่าในการกดในการ touch ง่ายได้จริงครับ ผมรู้สึกว่า ยู ไอ ของตัวนี้ใช้งานได้ง่ายได้จริงผมตัวนี้ เพราะว่า Infinix ใส่ใจในการออกแบบ ยู ไอ มาก คุ้มนะ งบ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท คิดดูว่าผมเด็ดไม่เกิน สองพัน ให้มาจัดเต็มจริงครับ นี่ หูหน้าจออย่างสวยอ่ะ คือหน้าจอสวยงามมากครับ แถมเปิดเครื่องมารู้สึกว่าในการ touch มีความ smooth เลยอ่ะ หูหน้าจออย่างสวยอ่ะทำออกมาดีจริงครับ ขอชื่นชมผมดูในการ touch ครับ โหแล้วมีความลื่นไหลจริงนะ อันนี้ขนาดพีเพิ่งเปิดเครื่องมานะครับ แสดงว่าตัว ซี พี ยู กับตัว ROM ของ Infinix ทำออกมาได้อย่าง perfect จริงครับโหพีรู้สึกว้าวมาก กดง่ายจริงผมตัวนี้นะครับ บอกเลยว่า work มาก นี่ พี่ผมชอบในการอัปเดต patch ของเจ้าตัว Infinix มาก รู้สึกว่าปล่อยอัปเดตของตัว patch เวอร์ชันในการอัปเดต ถือว่าง่ายเลยจริง ผมตัวแรมนี่ครับผมสามารถทำการเพิ่มนี่ครับหนึ่งกิก สองกิก สามกิก รวมเป็นหกกิกได้ผมในการใช้งาน ก็ถือว่าเพียงพอ กล้องหน้า แปด ล้านเนี่ยผมกล้องหลัง แปด ล้านให้เราเรียบร้อย แบตให้มา ห้าพัน แอมป์พร้อมกับหน้าจอ เอช ดี Plus ผม ซี พี ยู ก็ Unisoc ที เจ็ดสองห้าศูนย์ Octa Core ความเร็วที่ หนึ่งจุดแปด จิกะเฮิรตซ์ตัวนี้ก็ถือว่าให้เรามาเพียงพอมาก ซึ่งพีชอบ ยู ไอ ในการให้ในการกดมาก รู้สึกว่ามันมีความ smooth จริงครับ คือพี่รู้สึกว้าวมากขนาดพีเพิ่งเปิดเครื่องมานะ อันนี้ตัวนี้มีตัว Infinix เอ ไอ โหจัดเต็มมากผมบอกเลยว่าสุดจริง ถือว่า Infinix ให้มาดีมากอันนี้ขอชื่นชมนะครับ คือมีความเลื่อนไหลจริงครับ แล้วก็สามารถปรับตัวอัตรา refresh ของหน้าจอ เดี๋ยวผมปรับเป็นตัวธีมมืดธีมสว่างผมไปด้วยนะครับ นี่ แล้วก็ผมมาตั้งค่าในการปรับอันนี้ก่อน เนี่ยผม คือมีฟังก์ชันในการของสายตาด้วยผม แล้วก็ผมปรับได้ผมตัวนี้ปรับเป็นมาตรฐาน หกสิบ เฮิรตซ์ บอกเลยว่าสุดมาก คือสามารถเลือกในการปรับเป็นอัตโนมัติหรือว่า หนึ่งร้อยสิบ เฮิรตซ์ตลอดได้โหถือว่าให้มาจัดเต็มจริงครับผมตัวนี้นะครับ เฮ้ยบอกเลยว่า work มากนะครับ นี่ พี่ว่าตัวนี้ขายดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ คือรู้สึกว่า ROM มันดีอ่ะ เฮ้ยมัน work มากเลยนะผมตัวนี้นะครับ นี่คือเป็นลำโพงแบบตัวลำโพงคู่แบบ ดี ที เอส ซึ่งสามารถปรับตัว Equalizer ของเสียงด้วย ให้เรามาจัดเต็มจริง ปรับเพลง วิดีโอ เกม หรือว่าปรับ Equalizer ตามแบบที่เราผมตั้งค่าด้วย ซึ่งอันนี้ขอชื่นชมว่าตัว Infinix ให้มาดีมากสำหรับตัว Smart สิบ นะครับ เฮ้ยบอกเลยว่า work มากผมตัวนี้นะครับ แล้วพี่รู้สึกว่าในการสไลด์ก็ถือว่าสไลด์ได้ง่ายผมแล้วก็มีฟังก์ชันของตัวนี้ Dynamic Bar เอาไว้ในการชาร์จแบตจะแจ้งเตือนขึ้นมา ซึ่งอันนี้ขอชื่นชมในการใช้งานฟังก์ชันนี้เพราะว่าพี่ใช้งานฟังก์ชันนี้มารู้สึกว่าเฮ้ยให้มาดีจริงตัวอย่างเช่นพี่ทำการเดี๋ยวผมชาร์จแบตนะครับปึ๊บแบบนี้ผมนี่ครับมันก็จะขึ้นบอกด้านบนของตัวเครื่องเราว่าเรากำลังชาร์จแบตครับผม ซึ่งเอาตรงนะถือว่า ยู ไอ ตัวนี้ให้มาดีจริงครับนี่ครับขึ้นแล้วว่าคำว่า fast charge ครับบอกเลยว่า ยู ไอ ดูดีจริงครับ ซึ่งพี่ชอบกับ ยู ไอ ตัวนี้มากครับผมบอกเลยว่า work จริงครับโหมีความลื่นมากของตัว ยู ไอ ครับผมบอกเลยว่าตัว Dynamic Bar ตัวนี้เป็นฟังก์ชันที่ Infinix ทำออกมา perfect จริงครับนี่มีความลื่นไหลผมตัวนี้แถม support ในการ fast charge ถึง สิบห้า วัตต์ด้วย เอาตรงนะ Smart สิบ ทำออกมา perfect มากผมตัวนี้นะครับ นี่สามารถแชร์ hotspot ผมด้วยนะครับผมนี่แล้วก็สามารถ hotspot คือแชร์ได้ทั้งเป็น Wi-Fi สี่ และ Wi-Fi ห้า ก็ถือว่าทำออกมาได้อย่าง perfect มากนะครับผมตัวนี้นะครับ ซึ่งพี่รู้สึกว่า ROM ในการกดในการ touch มันมีความ smooth มากอ่ะ นี่ ถือว่ามีความ smooth พอสมควรนะครับ นี่ เฮ้ยลื่นไหลดีจริงอ่ะขอชื่นชมนะครับผมตัวนี้กับความลื่นไหลนะครับ แล้วผมมาดูว่ากล้องเป็นอย่างไรบ้างกับตัวนี้นะครับ ซึ่งพีก็จะขอทำการถ่ายรูปผมให้ดูว่ากล้องเป็นอย่างไรนะครับ โดยการถ่ายรูปกับต้นไม้นะครับนี่ เนี่ยผม โอ้สีสันคือมีฟังก์ชันของตัว เอ ไอ Camera ให้เราผมเรียบร้อยนะครับ นี่คือ เอ ไอ สามารถ ทำวัตถุว่าวัตถุนี้เป็นตัวต้นไม้ใบหญ้า เอ ไอ ก็จะทำการปรับมีโหมด Beauty ผมให้เราผมเรียบร้อย โหค่ะพี่เพิ่งเปิดเครื่องนะรู้สึกว่ามันยังมีความไหลลื่นนะผมตัวนี้นะครับนี่โหมดเพิ่มเติมให้เรามีโหมดมืออาชีพ Panorama และโหมด Time Lapse ผมให้เรา แล้วก็มีตัวรูปภาพบุคคลครับหน้าชัดหลังเบลอครับผมให้เรา แล้วก็มีโหมด Beauty นะครับผมตัวนี้ให้เราเฮ้ยก็ถือว่าโอเคนะสำหรับพี่นะผมงบ rate ราคา หนึ่งพันเเก้าร้อยเก้าสิบ บาท จากราคาเต็มคือ สองพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็ถือว่าคุ้มจริงครับ สามารถบันทึกวิดีโอได้ สองเค นะครับผม สามสิบ เฟรมนะ คือบอกเลยว่าไม่ได้ไก่กาผมสับตัวนี้ให้มาจัดเต็มจริง โห สุดยอดมากในการบันทึกวิดีโอ สองเค ทดสอบในการบันทึกตัววิดีโอ สองเค นะครับ นี่ก็ถือว่า คุ้มนะ คุ้มจริง อันนี้ขอชื่นชมแล้วก็มีฟังก์ชันของการถ่ายวิดีโอคู่ผมให้เราด้วยในการจับโฟกัส ก็ถือว่าดีนะ กล้องหน้า แปด ล้าน กล้องหลัง แปด ล้านนะผมตัวนี้นะ ถือว่าเรื่องกล้องมุมมองพีนะ ตัว Infinix Smart สิบ ทำออกมาแล้วก็อัปเกรดมาจากตัว Infinix Smart เก้า ประมาณนึงผมตัวนี้บอกเลยว่าให้มาจัดเต็มจริงแล้วมีตัวแกลเลอรี่ผมแยกมาให้เราจากตัวแอปกล้องด้วย ถือว่าจัดเต็มมากครับซึ่งพีชอบกับฟังก์ชันของตัวกล้องมากผมรู้สึกว่าสีสันของตัวกล้องมีความสวยงามจริง ทั้งกล้องหน้ากล้องหลังถือว่าให้มาจัดเต็มมากครับ ขอยืนยันเลยว่าสเปคของกล้องสพีนะ Smart สิบ ทำออกมาได้อย่าง perfect จริงครับ แล้วหน้าจอก็มีความไหลลื่นพอสมควรผมตัวนี้นะครับ มาดูว่าลำโพงสองตัว ดี ที เอส จะเป็นอย่างไรบ้างในการปรับสูงสุดของเสียงนะครับ
Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo.
บอกเลยว่าเสียงโคตรดีครับ เสียงเบส เสียงกลางทำออกมาได้อย่าง perfect มาก หู เกินคุ้มเกินค่าตัวจริงผมตัวนี้ทำออกมาสมบูรณ์แบบมาก เสียงยืนยันเลยว่าเสียงถือว่าดีมากๆผมตัวนี้นะครับ มาดูว่าหน้าจอในการเปิดสูงสุดสีสันจะเป็นอย่างไรนะครับ หน้าจอสามารถ support ในการเปิดสุดคือ หนึ่งพันแปดสิบ พี กับ หกสิบ เฟรมครับบอกเลยว่าตัวนี้ให้มาสับหน้าจอถือว่า สู้แสง เจ็ดร้อย นิน ดูว่าผมในการรับชมตัวนี้ คือสีสันมีความสวยงาม และมีความจัดจ้านของหน้าจอดีพอสมควร ถือว่า Infinix Smart สิบ แสดงผลออกมาของหน้าจอสู้แสงได้อย่างดีมาก ขนาดพีเปิดไฟตอนนี้ถึง สี่ ดวงนะครับ หน้าจอก็ยังแสดงผลออกมาถือว่า perfect มาก โห โคตรสุดครับ มันดูน่าใช้งานมากสำหรับการเล่นเกมของเจ้าตัว Infinix Smart สิบ บอกเลยว่า ซี พี ยู ให้มาคือแรงจริงครับ Unisoc ที เจ็ดสองห้าศูนย์ ซึ่งพี่เคยสัมผัส ซี พี ยู นี้มา รู้สึกว่าการเล่นเกมบอกเลยว่าจัดเต็มจริงครับ มีความเร็วความแรงมาก เกมตัว อาร์ โอ วี ปรับสูงสุด หกสิบ เฟรม ถือว่าสบายหายห่วงนะครับ เกม พับ จี Mobile ตัวนี้ พีปรับเป็น Default ต่ำๆหรือว่ากลางๆ ก็ถือว่าเพียงพอ เกม Genshin Impact ผมตัวนี้ปรับประมาณต่ำๆก็ถือว่าเพียงพอ Free Fire บอกเลยว่าให้มาดีมาก ปรับกลางๆก็ถือว่าเล่นได้อย่างไหลลื่นจริง ซึ่งตัวนี้ทำออกมาได้อย่าง perfect มาก ให้ ซี พี ยู มาถือว่าจัดเต็มจริงครับบอกเลยว่าถ้ามีของรีบไปกดในการสั่งซื้อเพราะว่าบางครั้งของอาจจะหมดนะครับ ซึ่งพีก็ทำการแกะกล่องครับเจ้าตัว Infinix Smart สิบ เพียงผมเท่านี้นะ รอชมคลิปเต็มในการรีวิวช่อง PrePlay ได้ผมตัวนี้ บางครั้งเนาะราคาอาจจะขึ้นนะครับ หรือว่าบางครั้งผมราคาอาจจะว่าให้กดเช็คราคา และก็โปรโมชั่นล่าสุดตามนี้พีซื้อมาใต้คลิปนี้ หรือที่ตะกร้าสินค้าสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้สับพีสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ